When I get older, losing my hair, many years from now, will you still be sending me a valentine? Birthday greetings, bottle of wine.
คุณหมอคะในแง่ของสถาปัตยกรรมของเมืองนะคะสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยเวลาจะเดินเหินออกไปนอกบ้านไปตามที่สาธารณะต่างๆเนี่ยพบกับความยากลำบากยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ยากลำบากหลายอย่างนะถ้าจะพูดไป จากทาง กายภาพซะก่อนร่างกายเนี่ยนะผู้สูงอายุมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ค่ะ
ถ้าอายุมากๆเข้า ความทรงตัวไม่ดี ความทรงตัว stability มันไม่ดี
ค่ะ
มันไม่ดีเช่น เดินไปที่ขรุขระ ก็ไม่ดีนะ มันล้มมาง่ายๆนะจะบอกให้ผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเรื่องทางเดินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
อย่าให้มันสูงๆต่ำๆอ่ะ
ให้มันเสมอกันจะดีที่สุดค่ะ
ให้มันเสมอแต่อย่าเรียบนะ
เรียบก็ไม่ได้
เรียบก็มันลื่นไง
มันลื่นค่ะ
มันลื่น แต่มันจะต้อง ไม่สูงไม่ต่ำต้องให้พื้นที่ อย่าลื่น
ค่ะ
และ อย่าน่วมเกินไปนะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยทรงตัวไม่ดี
ค่ะ
นั่นเป็นข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับการทรงตัวข้อที่สอง เกี่ยวกับการมองเห็น แสง
ค่ะ
แสงสายตาผู้สูงอายุนี่ตามัวนะ เพราะฉะนั้นในอาคารสิ่งก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยแสงเป็นเรื่องสำคัญ จะต้องให้แสงสว่างดี
ค่ะ
ถ้าแสงสว่างไม่ดีนี่ เดี๋ยวชนโน่นชนนี่ ยิ่งมัวมัวเดินชนนะ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างเกี่ยวกับผู้สูงอายุเรื่องแสง อันที่สาม เรื่องเสียง ถ้าถึงในที่สาธารณะต่างๆเนี่ยเสียงต้องระมัดระวัง ต้องเสียงต้องให้ได้ยินนะ
ต้องดังใช่ไหมคะ
ต้องดังมาอย่าดังเกินไปนะดังเกินไปก็แสบแก้วหู
สิ่งแวดล้อมภายในบ้านที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุคือ ห้องน้ำต้องกว้าง มีราวจับ มีพื้นกันลื่น ประตูเปิดออกและกว้างพอให้รถเข็นเข้าออกได้สะดวก รวมทั้งไม่มีธรณีประตูด้วย สำหรับห้องนอนก็ไม่ควรมีข้าวของเยอะเกินไป ห้องทำงานก็ควรมีแสงสว่างมากเพียงพอ
เมืองไทยนี่จะต้องรับมือกับสังคมสูงวัยยังไงบ้างคะคุณหมอ
สำคัญที่สุด คือ จะต้องสอน ให้คนทุกคนที่เป็นคนไทยเกิดมานี่นะ รู้ว่า หนึ่งตัวต้องสูงอายุนะ เมื่อรู้ว่าตัวต้องสูงอายุต้องเตรียมตัว ต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นผู้สูง อย่าหวังพึ่ง หลวงอย่าหวังพึ่งลูกอย่าหวังพึ่งต้องหวังพึ่งตนเอง
เมืองไทยนี่จะต้องเตรียมความพร้อมในด้านไหนบ้างคะสำหรับการเป็นสังคมสูงวัย
เตรียมความพร้อมอยู่หลายอย่างหนึ่ง เตรียมความพร้อมเรื่องสุขภาพ สำคัญที่สุดเลย เรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ถ้าสุขภาพไม่ดีสักอย่างหนึ่งจะพังไปหมดเลยทุกอย่าง สอง ต้องเตรียมเรื่องงานที่จะให้เขาทำงานที่เราต้องทำต้องเตรียมงานไว้ให้ดีสาม ต้อง มีความมั่นคงเตรียมเรื่องความมั่นคงในชีวิตมั่นคงสี่อย่าง มั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินอันที่สองมั่นคงในครอบครัว อันที่สามมั่นคงในเศรษฐกิจและอันที่สี่มั่นคงในสิ่งแวดล้อม
ทางลาดอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะสำคัญอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีความไม่สมบูรณ์แบบทางร่างกายในการที่เขานั้นจะสามารถเข้าถึงตึกอาคารหรือว่าสถานที่ต่างๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ พวกเราทุกคนควรจะใส่ใจเรื่องนี้ค่ะ อารยสถาปัตย์เพราะว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้เราทุกคนในสังคมใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมกันที่สำคัญก็คือว่าแม้ว่าร่างกายของเราทุกคนอาจจะสมบูรณ์แบบไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนควรจะได้รับโอกาสในการใช้ชีวิตในสังคมอย่างสะดวกสบายเหมือนกันนะคะ และนั่นจะเป็นสังคมที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ